สวัสดีครับ ผมมีเรื่องจะมาแนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยัง ไม่รู้เกี่ยวกับไก่ชนสักเท่าไหร่นะครับ คือช่วงนี้นะครับ มันเป็นฤดูฝนนะครับ ฤดูฝน ไก่ส่วนมาก ขนมันจะหลุดนะครับ มันจะหลุดไทยนะครับ ก็ฝากมือใหม่นะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาจะไปซื้อไก่หรือว่า มีไก่อยู่แล้วนะครับ จะเอาไปเตะไปซ้อมนะครับ ให้สังเกตดูดีๆนะครับ ว่าไก่ตัวนั้นนะครับ ขน ขึ้นอยู่ไหมนะครับ ขนหลุดไหมนะครับ ถ้าขนมันกำลังขึ้นนะครับ เป็นเส้นเล็กๆอยู่นะครับ เราควรระวังเลยนะครับ ควรระวังเลยนะครับ เพราะว่า เราไปซ้อมไปปั้มนะครับ โอกาสที่ไก่จะหลบไก่มีเยอะนะครับ หรือไม่ก็เราปล่อยเตะได้นิดเดียวนะครับ เตะได้ไม่ถึงสามสี่ห้านาทีนะครับ ไก่มัน อาจจะหลบหรือว่ากลัวไก่ไปเลยก็ได้นะครับ ข้อนี้ควรระวังนะครับ ในฤดูฝนนะครับ ผมเจอมาแล้วครับ วันนี้ครับ ขอบคุณครับ